ประเด็นสำคัญที่ พูดถึงก็คือว่าพอมีเหตุเกิดขึ้นเนี่ย รัฐบาลเองตัวแทนของรัฐบาลเองเนี่ยนะครับ แทบจะไม่ได้มีการสื่อสารแจ้งข่าวสารอะไรให้กับประชาชนเลย นะเราเห็นแต่เพจเห็นแต่ช่องทางของกองทัพ ที่ ออกมาให้ข้อมูล นะไม่อย่างนั้นเนี่ยประชาชนก็จะสับสนเพราะว่าเพจต่างๆเนี่ยมันเยอะมากเดี๋ยวนี้นะครับมีทั้งจริงมีทั้งปลอมมีทั้ง มโนเอาเองเอาข่าวเก่ามาบ้างอะไรบ้างเนี่ยประชาชนก็สับสนวุ่นวาย รัฐบาลมีโฆษกรัฐบาลมีทีมงานโฆษกมีรองโฆษกแถมล่าสุดตั้งจักรภพเพ็ญแขขึ้นมาเป็นที่ปรึกษา เลขาธิการนายกรัฐมนตรีมาอีกตำแหน่งหนึ่งซึ่งที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยไม่ค่อยมีใครได้ยินหรอกว่ามันมีตำแหน่งนี้นะครับ ก็ยังไม่สามารถที่จะ จัดระบบการสื่อสารให้กับประชาชนได้ นะฮะไม่สามารถจัดระบบการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพได้ นะ จนมีคนตั้งข้อสังเกตแบบนี้ครับคุณผู้ชมนะ ผมไปเจอ เฟซบุ๊ก ท่านนี้นะอันนี้ก็เป็นอดีตสื่อมวลชนนั่นแหละคุณนิรนาม นิรนามนิรันดรจางวางดำ นะโพสต์ เฟซบุ๊ก เอาไว้สองบรรทัดสั้นๆนะบอกว่า ทำไมรัฐบาลไทยเหมือนคนไม่กล้าสู้หน้าประชาชน ทำไมรัฐบาลไทยเหมือนคนไม่กล้าสู้หน้าประชาชนเออ คุณนิรนามตั้งคำถามได้ดีอ่ะ นะฮะ พูดเก่งเหมือนตอนปราศัยหน่อยสิ พูดเก่งเหมือนตอนปราศัยเลือกตั้งหน่อย นะไปทุกช่องเลยทั้งช่องใหญ่ช่องเล็ก นะเหลืออย่างเดียวไม่ได้ไปนะช่องหมารอด ที่เรื่องแบบนี้ประชาชนต้องการข่าวสารที่มันถูกต้องชัดเจนแล้วก็แม่นยำว่าเกิดอะไรขึ้นกับประเทศของเราเกิดอะไรขึ้นกับพี่น้องทหารหาญของเรา ไม่มีการชี้แจงจนกระทั่งว่าเมื่อคืนนี้นะเออสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่งอันนี้ก็ต้องยอมเขาเลยนะโอ้ให้ทีมงานโทรไปหาโฆษกรัฐบาลตอนสี่ห้าทุ่มเนี่ยนะโทรไม่รับไม่รับโทรอีก นะฮะ คือมันต้องขนาดนั้นเลยเหรอ ถึงขนาดว่าคุณไพรวันนะคุณแพรรี่เนี่ยบอกว่า ถ้าไม่อยากจะสื่อสารเอากุญแจทำเนียบมาเดี๋ยวจะแถลงข่าวให้เอง คือตอนนี้อารมณ์ของประชาชนไปขนาดนี้แล้ว ความไม่เชื่อมั่น ที่มีต่อรัฐบาลเนี่ยมันเพิ่มพูนทวีขึ้นมาทุกเมื่อเชื่อวัน นะครับอันเนี้ย นายจักรภพเพ็ญแขที่บอกว่าเก่งโอ้ตั้งเข้ามาเพื่อที่จะช่วยนะจัดระเบียบระบบการสื่อสารอะไรต่างๆ ทำอะไรอ่ะ ยังไม่เห็นมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลย นะครับ